สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาติดตามผลงานการใช้สารย่อยสลายตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่แปลงนาของคุณลุงอะไรครับ
ชวนครับชวนศรียาตำบลสามงามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมครับ
ในครั้งที่แล้วเนี่ยที่ลุงเอาก่อนที่ลุงจะเอาคู่หูตองแปดมาใช้เนี่ยมีปัญหาอะไรครับในแปลงนาตรงนี้
ข้าวดีดมากมากเลยครับข้าวดีดมากเลยมีสองอย่างมีมีข้าวดีดหางกับข้าวดีดเสมอครับ
ครับ อืม ครับ อืม แล้วก็ตอนนี้ลุงได้หมักลงไปกี่วันแล้วครับ
ประมาณแปดวันครับ
แปดวันลุงย่ำกี่รอบแล้วครับ
รอบที่สองครับเนี่ย
รอบที่สองแล้วระหว่างการย่ำครั้งแรกกับครั้งเนี้ยลุงเห็นอะไรบ้างครับ
ดินมันนุ่ม
ดินนุ่ม
เออหญ้าฟางเปื่อย
แล้ว อืม
ดินดำ
ครับ
ครับ
แล้วพวกเมล็ดเมล็ด
ลอยครับลอยลอยลอย
ลอยนะครับ ดินเละดีไหมครับ
เละครับโอ้โหสุดยอดเลย
อ้าวงั้นเดี๋ยวลุงไปพิสูจน์ดินให้ดูหน่อยครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวดูดินนะครับ ที่หมักลงไป วันนี้วันที่แปดนะครับ
ค่ะทุกคน
ให้ดูนี่
อ่า นี่ครับ
ท่วมท่วมขาแล้วครับเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวผมหยิบให้ดู
โอ้โฮ
นะครับ
อ๋อ
เนี่ย
โอ
เละหมดเลยนะค้รับอืม
ดินดำหมดเลยครับเนี่ย
เป็นวุ้นเลย
ดิน ครับครับครับ
นี่ค่ะทุกคน
ดินดำ อืมฟางนิ่มดีนะครับ
อย่างงี้ อย่างงี้ดีเนาะ
ดีครับเนี่ยเปื่อยเปื่อยเปื่อย
อืม เปื่อยยุ่ย
ครับ
แทบฟางแทบไม่มีเลยฟางไม่ได้เผานะครับเนี่ยฟางไม่ได้เผาตีหมักเลยนะ
อืม
ใช่ใช่ อันนี้เราเพิ่งเกี่ยวข้าวไปเนาะ
ครับครับ
ที่มา
ไม่ได้หมักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เผาฟางด้วยเนี่ย
ครับ
แล้วมีเม็ดข้าวดีด เม็ดหญ้าลอยเยอะแยะเลยทุกคน
รอย
ครับ
ลุงบอกเปื่อยหมดแล้ว
อืม
เนี่ยแดงแดงเนี่ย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 นี่ครับ เป็นน้ำนมเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นน้ำนมเลยเนี่ย
อืมเป็นน้ำนมเละเลย
เป็นน้ำนมเลย
เนี่ยเนี่ยใช่จริงๆเป็นน้ำนมหมดเลยเนี่ย
ใช่
อืม
มันไม่ใช่มี
แล้วลุงจะหมักกี่วันครับเนี่ย
ก็ก็กำหนดผมก็จะเอาสิบวันนะพอถ้าเขาปลูกมาก็จะลองดูเลย
ครับ อืม ครับ
อืม
ก็เดี๋ยว
สิบวันน่าจะหวานได้ไหมล่ะ
ได้ครับ สิบวันได้เลย
นี่ค่ะทุกคน
นี่มันมันย่อยหมดแล้วเนี่ย
ลอยละล่องเลย
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่าให้มันข้าวได้สักเดือนสองเดือนแล้วค่อยว่ามามาดูใหม่
ใช่ใช่
ใช่ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันเนาะ
เนี่ยเละหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดิน เดินจากดินไม่เคยนั่นน่ะดู แข็งหมดนิ่มหมดเลย
ดินฟูขึ้น
เนี่ย
อืม
อืม
ผลงานชัดเจนนะคะทุกคน
ครับครับครับ
คุณลุงฟันธงไหมคะ อย่างงี้ดีไหม?
ครับดีครับดีเลยครับฟันธงเลย
ตัวไหน?
ตัวตองแปดครับตองแปดตัวนี้
อืม
ตัวนี้เยี่ยมเลย
ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานนะลุงนะหลังหว่านข้าว
ครับครับ ครับครับครับ
หลังใส่ปุ๋ยเรามาดูกันเป็นระยะระยะไปนะครับว่า
ครับครับ เออเออ
ค่ะ
ตองแปดจะฆ่าข้าวดีดได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับนาแปลงของคุณลุงนะครับ
ใช่ค่ะ ฝากติดตามผล
แปดไร่แปดไร่
แปดไร่ครับ
งานด้วยนะคะ
แปดไร่หมักไป
ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ
ขวดสี่ขวดครับ
ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ
เดี๋ยวผมจะทำขั้นตอน
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่า ขั้นตอนการย่ำ